สวัสดีค่ะ แกะกล่องอีกแล้ว วันนี้แกะแบบ น่ารักกรุบกริบ แกะแบบไม่ได้ลุ้นเพราะว่า อันนี้สั่งเป็นตัวที่อยากได้มา ถ้าใครได้ดูคลิปที่ แกะกล่องที่สั่งจาก AliExpress อะค่ะที่สั่งเป็นกล่องสุ่มของ Pop Mart มาที่สั่งเป็นตัวคุกกี้ ถ้าได้ดูคลิปนั้นน่ะจะรู้ว่า เราอะอยากได้ตัว Sloth Baby เนาะ ทีนี้วันนั้นน่ะแกะออกมาไม่ได้ ได้เป็นตัวไดโน ทีนี้ก็เลยไปตามหาไอ้เจ้าตัว Sloth Baby นี่แหละ ในกลุ่ม Designer Toy ที่เขาจะมีคนมาลงขายไว้ วันนี้ก็ได้รับแหละ ทีนี้มาดูกันว่าไอ้เจ้า Sloth Baby เนี่ยมันน่ารักขนาดไหน แกะพร้อมกันตอนนี้เลย ก็จะน่ารักอย่างนี้เนาะ มันจะเป็นเจ้าตัวปุกกี้ ปุกกี้หรือปักกี้ ปุกกี้ละมั้ง ปุกกี้ Sleeping Baby ก็คือเป็นซีรีส์ที่เหมือนแบบง่วงนอนเนาะ ง่วงนอนเราก็จะมีหิ้วนู่นหิ้วนั่นหิ้วนี่ไปเข้าห้องนอนด้วย นี่แกะเลย ตื่นเต้นไหม <laughs> ไม่ตื่นเต้นหรอกเพราะว่ารู้อยู่แล้ว แล้วก็เราสั่งเป็นตัวสล็อตมา นี่จะเป็นเจ้าสล็อต ก็คือโดยตัวรวมเนี่ย เขาเป็นสล็อต แล้วก็มี หิ้วเหมือนเป็นตุ๊กตาสล็อต ด้วย นี่ เจ้าตุ๊กตาสล็อตน้อย ก็จะ อยู่ข้างนอกถุง ส่วนตัว ปุกกี้เขาจะเป็น ใส่ชุดสล็อตเนาะ แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นตัว สล็อตน้อย สล็อตปุกกี้ น่ารัก ด้านหลังเป็นหาง อันนี้ก็จะเป็น ตัวสล็อต เดี๋ยวประกอบเข้ากับตัว สล็อตน้อยตัวนี้ก่อน อ๋อ ลืมเอากรรไกรมา อุ้ย ขาดเลย ก็แล้วแต่จะบิดนะคะว่าจะให้ถือ สล็อตน้อยแบบไหน อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ ลากไปก็ได้ ลากสล็อตไปนอน ตุ๊กตาสล็อต น่ารัก ก็จะเป็นตัวอันนี้นะคะเป็น Pucky Sleeping Baby ที่เป็นตัวสล็อตค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ จบคลิปการเปิดกล่องแค่นี้ก่อนเดี๋ยว ตอนท้ายจะมี insert ภาพของ เจ้าตัวสล็อต Baby น่ารักน่ารักให้ดูนะคะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณมากค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะอ้าวสล็อตไปบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบ๊ายบาย